ตอบเม้นท์ใต้โต๊ะ
ไม่ได้ใส่กับพวกมันมานานแล้ว พี่เผือกผมโอยดกเหมือนหนวดเปล่า ดกครับวาร์ปคุณแยมหน่อยพี่อาร์ตขา
แอดแยมดาราแล้วฝากสั่งหนมด้วย
ขอวาร์ปบัญชาหน่อย
ให้บัญชาเล่นจริงนะ
เดี๋ยวเจอจริงนะแยมดาราดุไหม
ไม่ดูครับ
พรุ่งนี้ไปไหนครับพรุ่งนี้มาจัดรายการครับ
อยากกินเค้กไหมหมอบอกให้ลดน้ำตาลด้วย
จริงเหรอน้ำตาลขึ้นแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวหวานมา
พี่เผือกร้องแบงแบงแบงให้ฟังหน่อยแบงแบงแบง พี่
กาเด้า
อะพี่เรียนมาวะ
กาเด้า
เฮ้ยให้มันมีประธานกริยากรรมอะไรหน่อยสิห้ามอ่านอ้าวไม่อ่านก็ได้พี่เผือกเต้นโชว์หน่อยแต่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 
พี่เผือกถ้ากล้องหายหมดบ้านทำไงคะ
โอ้ยมึงไม่เอาดิ กระดุมปีกแล้วพี่อาร์ตก็มันอ้วนนะครับ
พี่อาร์ตกลับบ้านทำกันบ้านเปล่า
โอ้โห
ทำทุกวัน
ทำทุกวันพี่อาร์ตมีเมียกี่คน
คนเดียว
ROV ไหมสาไม่ได้เล่นโว้ย
มีแววว่าเมียจะฟ้องหย่าดีเจอาร์ตต้องการทนายไหมไม่ฟ้องงานก็คืองานเฮ้ยรักพี่โป้งตีนจ้าขอบคุณมาก
พี่เผือกชู2นิ้วที ไม่บอก2นิ้วไหน
พี่อาร์ตเลิกหื่นเมื่อไหร่จบรายการก็เลิกแล้วพี่อาร์ตทำไมคุยกับเมียเสียงอ่อยจะให้กูแข็งกับมันเหรอก็ได้ฟาดให้ดิ
พิมพ์เร็วไปไหนวะดิบอกพวกเพื่อนมึงด้วย
พี่อาร์ตจูบหน้าผากพี่เผือกหน่อย
แม่งต้องทำทุกอย่างเลยหรือไงวะเนี่ยพี่อาร์ตเมียทำขนมอร่อยไหม
ที่สุดสั่งเลยยามดารา
พี่อาร์ตกินขนมเมียตรงไหน
กินขนมเมียต้องขาดเขาสิ
<laughs> พี่เผือกโอชิใครไม่รู้ยังไม่เคยดูสักคนเลย
อาร์ตวันนี้เสียอาการนะการแสดงให้การแสดงอาร์ตลิ้นจี่อยู่ไหน
โอ้อันนี้ดีเลยอ่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมมา Subscribe ที่ช่อง ATIME Online Channel จ้าสุดยอด
ออกอย่างนี้ต้องลาออกจาก